อาร์มี่เฮ คอนเฟิร์มข่าวดี BTS เตรียมคัมแบคแล้วจ้า เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนตามเวลาท้องถิ่นของประเทศสหรัฐอเมริกา BTS ได้ปิดฉากคอนเสิร์ต Permission to Dance on Stage ที่จัดขึ้น สี่ วันติดต่อกัน จบลงอย่างงดงามณ อัลลีเจนสเตเดียมลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยหลังจากการแสดงโชว์ปิดท้ายของพวกเขาสิ้นสุดลง ก็ได้มีข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจอว่า We are bulletproof และ สองพันยี่สิบสองจุดศูนย์หกจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก และต่อมาบัญชีทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของ BTS ก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอเดียวกันออกมา พร้อมกับการยืนยันข่าวดีอย่างเป็นทางการจาก Big Hit Music ถึงการคัมแบ็กของพวกเขา ว่าเรา Big Hit Music BTS กำลังจะกลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ จะเปิดเผยออกมาให้ทราบผ่านแยกต่างหากในภายหลัง เราตั้งตารอคอย สำหรับความรักและการสนับสนุนผลงานอัลบั้มใหม่ของ BTS ขอบคุณครับค่ะ